สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2558 นะคะ ตัวแรกนะคะอยู่ในส่วนของตัว GFPT นะคะ แนวโน้มในส่วนของตัวราคาขายในครึ่งปีหลังเนี่ยทางฝ่ายมองว่ายังคงอ่อนแออยู่นะคะ เนื่องจากว่ากำลังซื้อเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ประกอบกับในส่วนของปริมาณการเลี้ยงนะคะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านตัวถึง 32 ล้านตัวต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะ แนวโน้มส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเนี่ยก็คาดว่าจะลดลงจากเดิมนะคะ คาดว่าในส่วนของผลขาดทุนของ GFM เนี่ยจะลดลงนะคะเทียบกับในครึ่งปีแรกนะคะ ส่วน Mac Key เนี่ยคาดว่ากำไรจะใกล้เคียงกับในครึ่งปีแรกนะคะ ขณะที่แนวโน้มราคาวัตถุดิบในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยรวมแล้วนะคะทางฝ่ายปรับลดกำไรสุทธินะคะเหลืออยู่ที่ 884 ล้านบาทนะคะ ลดลง 50% เทียบ year on year นะคะสำหรับผลดำเนินงานคาดการณ์ในปี 2558 นะคะ สำหรับสมาคมส่งออกไก่ของประเทศไทยเองนะคะ มีการปรับเพิ่มคาดการณ์นะคะ การส่งออกของปี 58 นะคะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 6.2 แสนตันนะคะ จากเดิมเนี่ยที่คาดไว้ที่ 6 แสนตันเท่านั้นนะคะส่วนนี้ก็จะทำให้ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วเติบโตประมาณ 7% นะคะ อันนี้ได้หลักๆมาจากในส่วนของการส่งออก ตัวไก่แช่แข็งนะคะของญี่ปุ่นเนี่ยก็แนวโน้มตรงนี้น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ สำหรับในด้านผู้ประกอบการเองเนี่ยของไทยนะคะในก็คาดว่าจะเห็นการนำเข้าปู่ย่าพันธุ์แล้วก็พ่อแม่พันธุ์จากทางสหรัฐและอังกฤษเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ คาดว่า ในส่วนของ แม้ว่าในทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยจะเคยประสบกับเหตุไข้หวัดนกนะคะ ซึ่งตามกฎหมายของในประเทศไทยเองเนี่ยเขาจะไม่ให้มีการนำเข้าจากประเทศที่ ยังไม่สามารถพิสูจน์ว่าปลอดภัยได้แล้ว 100% นะคะ แต่อย่างไรก็ตามผู้บริหารแจ้งว่าปัจจุบันเนี่ยสหรัฐนะคะ มีการปลอดจากตัวไข้หวัดนกแล้วนะคะ แต่ว่าจะสามารถส่งออกเนี่ยมาได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นปัจจัย สนับสนุนราคาขายให้ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ในส่วนของช่วงปลายปี ตรงนี้ทางฝ่าย คงคำแนะนำเพียงถือนะคะ โดยปรับลดราคาพื้นฐานลงอยู่ที่ 9.20 บาทค่ะ ต่อไปนะคะอยู่ในส่วนของตัวกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่ง มวลชนทางรางนะคะ BTS Gold นะคะหรือว่าตัวที่เรารู้จักกันดี BTSGIF นะคะ ตรงนี้นะคะใน quarter 1ของปี 59 นะคะมีรายได้จากการลงทุนสุทธินะคะอยู่ที่ 978 ล้านบาทนะคะโตขึ้น 11% เทียบ year on year นะคะ อันนี้มาซึ่งออกมาเนี่ยค่อนข้างดีกว่าที่ทางฝ่าย คาดไว้นะคะอยู่ที่เนื่องจากว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายจากการซ่อมบำรุงเนี่ยมีต้นทุนที่น้อยกว่าที่คาดไว้นะคะแล้วก็มีกำไรสุทธิ ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะอันนี้มีในส่วนของการวัดมูลค่าในส่วนของการลงทุนเข้ามาอีก173ล้านบาทนะคะ ในช่วง 4 เดือนแรกนะคะของปี 59 ก็คือเมษายนถึงกรกฎาคมเนี่ยปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้น 9.6% เทียบ year on year นะคะอยู่ที่ 76.07 ล้านเที่ยวนะคะ โดยถ้าดูในส่วนของเดือนมีนาคมกับกรกฎาคมเนี่ยถือว่าโตค่อนข้างโดดเด่นนะคะ 12.5% และ 11.3% นะคะ ในส่วนของ ถ้าเทียบกับตัวเป้าเนี่ยถือว่าสูงค่อนข้างโดดเด่นเทียบกับเป้าที่ 4-6% ไปแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามในส่วนของรายได้ต่อเที่ยวเนี่ย โตเพียง 0.3% ค่อนข้างต่ำกว่า เป้าที่วางไว้ที่ 2% นะคะอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะทาง BTS เองเนี่ยก็จะมีการปรับในส่วนของตัวรายได้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ในส่วนของรายได้ ต่อเที่ยวของเดือนกรกฎาคมเนี่ยขยับขึ้นมาแล้วนะคะ 1.5% นะคะ เทรนด์เนี่ยก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะในเดือนถัดๆไปนะคะ ทางฝ่ายยังคงประมาณการในส่วนของปี 59 ไว้นะคะ คาดในส่วนของกำไรสุทธินะคะอยู่ที่ 3,673 บาทนะคะตรงนี้แนะนำเพียงถือนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ 10.80 บาทค่ะ ต่อไปนะคะอยู่ในส่วนของตัว RS นะคะกำไรไตรมาส 2 นะคะ ลดลง 41% นะคะเทียบ year on year อยู่ที่ 42 ล้านบาทนะคะเนื่องจากว่า มี ที่ต่ำลงมากนะคะเพราะว่าในส่วนของปีก่อนหน้าเนี่ยมีในส่วนของตัวฟุตบอลโลกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแล้วนะคะถ้าเทียบกับในส่วนของประมาณการของทางฝ่ายเนี่ย ยังดีกว่าคาดถึงประมาณ 6 ล้านบาทนะคะเนื่องจากว่ามีการ ในส่วนของตัวรายการทางภาษีนะคะ ในส่วนของตัวช่อง 8 เองเนี่ยเรตติ้งของตัวช่อง 8 เองในเดือน ช่วงนี้ก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะจากเดือนมีนาคมอยู่ที่ 0.17 นะคะก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 0.51 นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะต้นเดือนสิงหาคม ก็น่าจะส่งผลให้อัตรา โฆษณานะคะของช่อง 8 เองดีขึ้นนะคะโดยในส่วนของ quarter 2เนี่ยอยู่ที่ 45% นะคะปัจจุบันก็ขยับขึ้นมาถึงระดับ 50-60% นะคะซึ่งเป็นระดับที่ break even แล้วนะคะสำหรับตัวช่อง 8 เอง ในส่วนของทีวีดาวเทียมนะคะอัตราการขายโฆษณาก็ยังปรับตัวได้ดีนะคะแล้วก็ไม่มีผลขาดทุนจากตัวลาลิก้าหลังจบลิขสิทธิ์ไปนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะมองแล้วด้วยความ เหตุ ความไม่แน่นอน จากทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ของบ้านเราเองเนี่ยก็เพิ่งเกิดเหตุระเบิดไปนะคะก็อาจจะ ฉุดในส่วนของภาวะเศรษฐกิจนะคะแล้วก็อาจจะฉุดในส่วนของตัวงบโฆษณาการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังของในส่วนของตัว RS ด้วยของตัวลูกค้าของทาง RS ด้วยนะคะ ทางฝ่ายปรับลดคาดการณ์ทั้งปี 58 ลงนะคะ อยู่ที่จากเดิมนะคะคาดไว้ที่165ล้านบาทนะคะลงมาเป็น146ล้านบาทนะคะลดลง 60% เทียบ year on year นะคะ ทางฝ่ายนะคะปรับราคาพื้นฐานลงมาอยู่ที่ 13.80 บาทนะคะยังไงก็ตามยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว RS นะคะ ต่อไปนะคะอยู่ในส่วนของตัว Market News นะคะมีข่าวของตัวเอราวัณนะคะหรือตัว ERW เนี่ย จากเหตุการระเบิดในศาลพระพรหมนะคะแยกราชประสงค์เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมนะคะก็ส่งให้ทางเอราวัณเองมีการปรับเป้ารายได้ของตัวธุรกิจโรงแรมใน quarter 3นะคะก็ลงจากเดิมที่คาดจะโต 30% นะคะลงมาเหลือโตแค่ 20% นะคะเทียบ year on year เท่านั้นนะคะ ส่วนเป้าทั้งปีก็ลงจากเดิมที่คาดไว้ 35% นะคะลงมาอยู่ที่ 28% เท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าดูในส่วนของธุรกิจโรงแรมในต่างจังหวัดเนี่ยยังโตปกติอยู่นะคะแต่ว่าในส่วนของกรุงเทพเองเนี่ย มีการยกเลิกการจองบ้างแล้วนะคะโดย เฉพาะลูกค้าบางกลุ่มอย่าง Group Meeting นะคะพวกงาน Thailand Focus เนี่ย ก็เลื่อนออกไปแล้วอย่างไม่มีกำหนดนะคะ ในส่วนของเหตุผลที่ทำให้บริษัทยังประเมินในส่วนของรายได้ยังโตต่อเนื่องนะคะได้ในช่วงของ quarter 3เนี่ยเนื่องจากผลดำเนินงานในช่วง 3Q to date เนี่ยยังโตได้ดีนะคะอัตราการจองห้องพักเนี่ยอยู่ที่ 77% นะคะ โดยในส่วนของตัวโรงแรม 5 ดาวในกรุงเทพเนี่ยยังคงมีอัตราการจองห้องพักสูงกว่า 80% นะคะนอกจากนี้แล้วในส่วนของตัวรายได้ห้องพักต่อคืนก็ยังโตถึง 16% นะคะ ทางฝ่ายยังอยู่ระหว่างปรับประมาณการกำไรสุทธิและราคาพื้นฐานของปี 58 ลงนะคะเนื่องจากว่ามีผลกระทบจากเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์นะคะ ต่อไปในส่วนของตัว CK นะคะก็ลุ้นงานประมูลในช่วง quarter 4ของปีนี้นะคะ ในส่วนของทางบริษัทเองเนี่ยมีความหวังของการประมูลภาครัฐนะคะในส่วนของงานรถไฟรางคู่นะคะ2งานนะคะแล้วก็งานรถไฟฟ้าสีส้มนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของงานสุวรรณภูมิเฟส2นะคะ รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 109,000 ล้านบาทนะคะ ขอโทษค่ะ190,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นในปีหน้าด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีงานใหม่ๆที่ทยอยเข้ามานะคะ ทางฝ่ายยัง พอใจกับประมาณการทั้งปีนะคะซึ่งยังมีแนวโน้มเติบโตดีได้ต่อเนื่องไปถึงปีหน้านะคะทั้งรายได้จากเงินลงทุนก็ยังเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะบริษัทใหม่นะคะหลังควบรวมระหว่าง BMCL และ BECL เนี่ยจะเป็นแรงหนุนจาก Synergy นะคะให้เห็น จาก Synergy จากการควบรวมเข้ามานะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนวิธีรับรู้กำไรนะคะในบริษัทใหม่นะคะมาเป็นบริษัทร่วมนะคะจากเดิมรับรู้ BECL เนี่ยเป็นในส่วนของตามเงินปันผลนะคะ และในส่วนได้เสียจาก BECL นะคะก็ยังคงเลือก CK นะคะเป็นตัวเลือกหลักนะคะก็ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 30.50 บาท ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานของวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ